แต่ไม่ค่อยหลุดเดินหน้า
ขอเดินหน้านี้ขอบคุณค่ะ เดินหน้าซ้าย
จุ๋มดึงเสื้อหวานเจี๊ยบหลุด
ไป
โอเคนะไป
อ่ะสำหรับบอสค่ะวันนี้
ไปแล้วนะโอเคฮะ
เป็นไงบ้างธุรกิจใหม่
บอสบิวตี้เกิร์ล
ค่ะก็ก่อนอื่นขอบคุณมากเลยนะคะที่พี่ๆมากันเยอะมากเลยค่ะก็ขอบคุณค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนคริสทำกับเพื่อนสนิทคริสที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจแบบรับเลยเป็นบอสเลย
คือไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการเหมือน พิมพ์เขาก็คิดของเขาอะค่ะพิมพ์เขาจะทำหลังบ้านส่วนคริสเนี่ยก็จะดูเรื่องแบบโฆษณาดูเรื่องภาพดูเรื่องการแสดงดูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ต่างคนต่างถนัดทำก็ทำกันไปค่ะก็จะเป็น match ที่ดีค่ะ
ลงทุนไปเยอะอยู่นะ
ค่ะ ก็ทำแล้วก็อยากทำให้มันดีสักนิดนึงค่ะคือไม่อยากจะแบบว่าทำแบบทิ้งๆขว้างๆค่ะ
อืมจริงๆคาดหวังกับธุรกิจนี้บ้าง
จริงๆทุกคนทำธุรกิจก็คาดหวังหมดนะพี่หวาแต่ว่าหมายความว่า มันจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนก็ต้องลองซื้อใช้ก่อน
ไม่ถึงเลือกเป็นสครับ
เรื่องทำผลิตภัณฑ์
เออ
อะไรนะอ๋อก็
ไม่เลือกเป็นสครับตัวนี้
คือจริงๆคริสว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนใช้แล้วมันต้องซื้อใหม่อ่ะต้อง reuse อะค่ะ
อืม
คือก็เลยคิดว่าอยากทำผลิตภัณฑ์อะไรที่มันต้องซื้อใช้ตลอดค่ะมันก็
อืม
มาที่สบู่
อืม
ของเราดียังไงฮะ
เออ
จริงๆมันเป็นวิตามินซีด้วยค่ะแล้วก็มีผสมน้ำนมด้วยแต่ว่าอย่างคริสเนี่ยอาบน้ำคริสก็คือคริสเป็นคนขี้เกียจคริสก็จะแบบ <laughs> จริงๆคริสเป็นคนขี้เกียจคือมันหลาย step ไงต้องแบบทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามหาสิ่งที่มันช่วยผิวเราให้มันดูแลได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน
เออ เดียวจบ
supplement กินวิตามินอะไรก็แล้วแต่คือเราเอาทุกทางแหละผู้หญิงสมัยนี้เอาทุกทาง
อืม
อาบน้ำก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะอย่างอันนี้เนี่ยพอล้างออกไปแล้วอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนเราแบบทาโลชั่นไปแล้วชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ผิวก็นุ่มลื่น
ครบวงจรเนาะจับซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็ซื้อได้ที่ Official Web ของเรานะคะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายค่ะค่ะ
วันนี้อาบน้ำโชว์เลยเหรอ
เมื่อกี้อาบน้ำโชว์เหรอคะนิดหน่อยค่ะเป็นม่านน้ำก็ขายสบู่ก็ต้องนิดนึงค่ะ
อืม
ไม่เซ็กซี่อีกหน่อยเหรอฮะ
หนุ่มสอง ใช่หนุ่มๆสองคนก็คือจริงๆจัดงานก็ thank you แฟนคลับด้วยค่ะคือจริงๆพิมพ์เขาก็ถามว่าอยากได้ใคร ที่เหมือนคริสเจอแล้วรู้สึกว่าแฟนคลับเขาแบบว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคริสก็บอกว่าแฟนคลับของเป๊กก็น่ารักแฟนคลับเวียก็เยอะเจมส์จีก็น่ารักคือมันก็จะได้เป็น3 generation 3แบบหนุ่มๆ3แบบ
อืม อ่ะ
ขอถามล่าสุด
อ่ะ
อ่ะเข้าเรื่องได้เลยค่ะ
ที่ไปงานวันเกิด
อ่า
งานวันเกิด
มีรูปคู่ออกมา
แล้วก็มีรูป
ค่ะ
ที่เป็นรูปร่วมเฟรมกัน
ก็เฟรมรูปเฟรมใช่ไหม
ค่ะ
เจนี่คริส
กับเจนนี่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ทำไมคะ
เป็นไงบ้างคะ
คะ
ก็โอเคค่ะคือเอาอย่างนี้นะคะคริสรู้แหละว่าทุกคนแบบอยากจะถามอะไรเพราะจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
พอเหมือน
มันคริสว่ามันเป็นข่าวนานเกินไปแล้วค่ะ
อืม
เราคริสก็เชื่อว่าตรงเนี้ยก็ขี้เกียจจะถามแล้วขี้เกียจจะตามแล้วคนอ่านก็ขี้เกียจจะตามขี้เกียจจะถามแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้คริสจะบอกเลยแล้วกันนะว่าต่อไปนี้อ่ะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอย่างที่คริสเคยบอกมาอย่าไปทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันเกร็งเพราะคริสสงสารเพื่อนคริสเพื่อนเพื่อนคนอื่นๆที่เวลาเขาไปอีเวนต์เขาต้องมานั่งตอบคำถามคริสไม่อยากเป็นภาระใคร
อืม
นะคะแล้วก็ ต่อไปเนี้ยมีคริสก็มีไม่มีก็ไม่มีแค่นั้นเลย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปไฮไลท์ว่าแบบอุ้ยจะไปงานแต่งงานเขาหรือเปล่านั่นนี่นู่นคือคนเขากำลังจะมีความสุขอะเราไปโฟกัสที่เขามีความสุข you จะมาสนใจทำไมว่าแขกคืออะไร ในส่วนนั้นอะเดี๋ยวให้คริสสนใจของคริสเองคือคริสอะจะไปงานหรือไม่ไปงานอันเนี้ยมันต้องแล้วแต่ว่าเจ้าของงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรือจะเป็นงานอีเวนต์หรือจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาเชิญเราว่างเราไป
อืม
ถูกปะถ้าเจ้าของงานเขาไม่เชิญแล้วเราก็ต้องได้แค่แสดงความยินดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคริสอะคริสเคยบอกมาตั้งแต่แรกแล้วแล้ววันนี้ขอให้จบเลยนะคะคริสไม่ค่อยพูดซีเรียสเท่าไหร่ วันนี้หนูเจอพี่ๆหนูจะพูดซีเรียสเลยแล้วให้มันจบไปเลย
อืม
อืม
ต่อไปนี้มีคริสก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีในเฟรมอย่าถามเยอะแล้วเพราะว่ามันแบบมันทำให้ทุกคนอึดอัดคริสเกรงใจเพื่อน
อืม
อันที่สองคือคริส ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็คือไม่มีการเลิกคบทั้งชีวิตยังไม่เคยเลิกคบใคร
อืม
วันนี้พวกพี่อาจจะสนิทกับเพื่อนที่อยู่ที่ทำงานไม่ได้แปลว่าพี่เลิกคบเพื่อนที่พี่คบมาตอนเรียนมหาลัย
อืม
คริสพูดถูกไหม
อืม
วันนี้สนิทกับเพื่อนแก๊งนี้ไม่ได้แปลว่าฉันเกลียดเพื่อนแก๊งเก่าไม่ใช่ คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติคริสไม่ชอบความอึดอัดเลยค่ะแล้วคริสก็อยากจะเจอหน้าพี่ๆแบบที่คริสร่าเริงแจ่มใสตลอด
อืม
อืม
เหมือนเดิมทุกครั้งวันนี้จบเถอะคริสว่าคนอ่านเขาก็เบื่อ
อืม
เออ
จริงๆไปแสดงความยินดีกับเขาล้วนๆเลยดีกว่าค่ะเพราะเขากำลัง happy มากก็อย่าไปโฟกัสเรื่องอื่นไปโฟกัสเรื่องงานแต่งเขาให้เขามีความสุข happy แล้วคริสก็ยินดีด้วยมากๆเพื่อนๆทุกคนก็ยินดีด้วยมากๆ
อืมกับภาพร่วมเฟรมเนี่ยคนก็แบบว่าเออดู happy
ภาพร่วมเฟรมก็เป็นงานวันเกิดของน้องแพรค่ะคือก็อยู่ในที่เดียวกันได้มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องมีอะไรค่ะ
ได้คุยกันไหม
แล้วก็ผ่านไปไปแวบมาค่ะ
อืมอืม
ทักทายกันปกติเหมือนเดิม
ค่ะ
อืมพี่คริสร่วมยินดีกับน้องด้วย
ยินดีค่ะคือ ไม่ว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เวลาเราเห็นใครมีความสุขอะ เราก็ต้องยินดีอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในเวอร์ชันนั้นคุณต้องพิจารณาตัวเองว่าคุณเป็นคนขี้อิจฉาหรือเปล่า
อืม
ถูกไหม ใช่ปะจบแล้วพอ
อืม
ขายของ
โอเค
เอาไหม Thailand Got Talent ไหม หรือยังไง ไม่มีใครสนใจเห็นป่ะ เอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆคริสคริสคริสก็เนี่ย ตรงเนี้ยคริสเจอพวกพี่เนี่ย เจอกันมากี่ปี นี่ก็คือว่าเพื่อนคริสเหมือนกันนะ เจอข้างนอกไม่เจอที่ทำงานคริสก็วิ่งเข้าไปสวัสดีเหมือนกันนะ จบมันแค่นั้นไม่เราไม่ได้เป็นใครที่พิเศษลอยลงมาจากฟ้าอะไรตรงไหนเราเป็นเราแบบนี้ละค่ะ
โอเค เคลียร์
ชัดยาวจบ อย่าจ่อยนะ
จบแล้ว
เออจบเถอะ
พี่ขอกล้องนี้หน่อยพี่คริส
หมายความว่าคนก็รำคาญ
พี่กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
พี่คะตรงกลางเลยค่ะพี่
พี่จ๋า พี่กล้องนี้นะหนึ่ง